สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราเราจะมา พูดถึงกันในเรื่องของตัว Setup กันต่อเนาะ ครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วผมพูดถึงในส่วนของเอ่อที่เป็น อะไรนะ ของที่เป็น Reversal เนาะนะครับที่เป็น Setup Reversal External ใช่ไหมครับ และลักษณะของ Reversal External ก็คือโครงสร้างที่เป็นตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง Higher High และ Higher Low หรือ Lower Low และ Lower High มีการถูกทำลายนะครับผมจะเลือกเข้า Setup นั้น แต่วันนี้สิ่งที่ผมจะมาเพิ่มเติมพูดถึงเพิ่มเติมนั่นก็คือ ในส่วนของ Setup ที่เป็น Follow นะครับ Follow external นะครับ ซึ่ง follow external นั้นเอ่อมันเป็นลักษณะเหมือน ต้องบอกว่ามันเป็นศัตรูกันระหว่าง ของเอ่อ reversal external กับ follow external เนาะเพราะถ้าเป็นลักษณะของ follow external คือเราถ้าเราได้ระบุตำแหน่งของ higher high และ higher low แล้ว เรานะครับจะได้ setup ที่เราเรียกว่า follow external นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าโครงสร้างนะครับโครงสร้างที่เราเห็นณปัจจุบัน นะครับผมจะยกตัวอย่างในตัวของ Setup Follow ที่ผมใช้เนาะนะครับ เบื้องต้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องดูมันมีอะไรบ้าง เราจะไล่กันก่อนครับว่าตำแหน่งของตัวโครงสร้างที่เป็น internal เนี่ย มีหน้าตาเป็นแบบไหนแต่ละตัว อย่างสมมติอย่างที่อย่างที่เห็นครับ เป็นลักษณะของการสร้าง for เอ่อตัวของ React internal เนาะ แล้วปรากฏว่า ตัวของโครงสร้างมีการสร้างตัวของ distribution redistribution นะครับ แล้วก็มีการสร้าง redistribution ถัดมาเรื่อยๆ แบบนี้ นะครับ ถามว่าเวลาผมเลือก setup นะครับ ผมมักจะเห็น ผมมักจะเลือกในส่วนที่เป็น จะบอกว่าไงดี ในส่วนที่เป็น โครงสร้าง external มากกว่า เพราะ บางครั้งตัว internal มันอาจจะทำให้เรามีการไขว้เขวได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราเห็น setup หรือเราเห็นโครงสร้างที่เป็น external แล้ว เราสามารถเพิ่มความมั่นใจในการเทรดได้ ยกตัวอย่างเช่น อย่างภาพนี้ครับ เกิด internal มาทั้งหมดเลย ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งซ้ายและขวามือ ยังไม่เห็นโครงสร้างที่เป็น external เกิดกอง accum แบบนี้ถูกไหมครับ แล้วเรามาดูกันต่อว่าเมื่อกล่อง accum แล้วเกิดกล่อง React ตรงบริเวณไหนบ้างก็จะมี ตัวนี้ถูกไหมครับ และตัวนี้ ทีนี้ก็มาจะดูก่อน ผมก็จะมาดูก่อนว่า ตัวของโครงสร้างนะครับ ตัวของโครงสร้างที่เป็น internal เนี่ย มันมีการสู้กันอยู่ ยังไม่เอ่อยืนยันตัวตนว่ามันคือโครงสร้างที่เป็น external แล้ว เพราะถ้าเป็นโครงสร้าง external เนี่ย สิ่งที่เราจะต้องเห็นคือจะต้องประกอบไปด้วยการสร้าง dis และก็ act ที่ยืนยันการทำลายที่ชัดเจนเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่าสิ่งที่กราฟนะครับ สิ่งที่กราฟกำลังจะทำต่อนั้นคืออะไร หลังจากที่โครงสร้าง internal มีการถูก sweep หรือถูกทำลายและสามารถเบรกตัวของหรือสร้างกล่อง React ต่อไปได้อีก แบบนี้นะครับ ผมจะลบในส่วนของตัว React Internal ของเดิมที่โดนทำลายเนี่ยออกไปให้หมด เพื่อที่จะยืนยันว่าโอเค โครงสร้าง internal ของสองชุดนี้โดนโดนชุดนี้ทำลายได้นะครับ และบวกกับอะไร บวกกับว่าตัวของ distribution นะครับ distribution นั้นมีการถูกทำลายแล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อมีการถูกทำลายแล้วเรียบร้อยนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ไม่ว่าจะเบรกด้วยไส้หรือเบรกด้วยเนื้อ ผมถือว่าเบรกทั้งหมดนะครับ เมื่อกล่อง Accum ทำลาย distribution เราจะได้ตำแหน่งของ higher high และ higher low เหมือน setup ครั้งก่อน ถูกไหมครับ แต่ครั้งนี้ผมจะเลือกในลักษณะที่เป็น follow เพราะโครงสร้างนะครับ จากฝั่งด้านล่างขึ้นมานะครับ มีการสร้างเทรนขาขึ้นมา confirm เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาดูว่าตำแหน่งของตัว พี โอ ไอ ของผมอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมครับ มีบริเวณนี้ แล้วผมก็จะดูว่าในส่วนของการวางออเดอร์นะครับ ในส่วนของการวางออเดอร์นั้น ผมจะวาง สามารถวางตรงไหนได้บ้าง เพราะปกติแล้วเวลาผมจะเล่น ผมมักจะเล่นที่โซน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน แล้วผมจะวางไว้ pending order ไว้แบบนี้ สอง ไม้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งของเหมือนเช่นเดิมเหมือนเช่นเคยครับ ผมก็จะมาดูก่อนว่า ในกรณีที่ผมจะเล่นในลักษณะที่ ยี่สิบ อาร์ อาร์ อย่างที่ผมบอกเนาะก่อนหน้านี้ คือผมจะเล่นที่ ยี่สิบ อาร์ อาร์ ผมก็มาดูก่อนว่ามันสามารถวิ่งไปได้ไกลที่ Fibo ที่เท่าไหร่ อย่างสมมติปกอ่าอย่างตัวนี้เนาะเป็นตัวของ Fibo ระดับ ห้า นะครับ ซึ่งผมมองว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่เอ่อ อาร์ อาร์ อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหก ซึ่งนั่นหมายความว่าผมยอมรับได้ในกรณีการออก Fibo แบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าตำแหน่งของกล่อง Accum และก็กล่อง Reaccum ที่สามารถทำลาย Distribution ได้แล้ว จะสามารถรับราคาได้อยู่หรือเปล่า ลองไปดูนะครับ น่าจะเป็นลักษณะ แบบนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นเอ่อใครเคยเทรดของตัว Top Step เนาะนะครับ Top Step ก็จะบอกว่าตัวของ Top Step เองของเขาเนี่ยเขา มี spread ที่เป็นศูนย์เนาะเป็นศูนย์หรือหรือเป็นประมาณหนึ่งซึ่งนั่นหมายความว่าผมไม่ต้องเผื่อ spread นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่เอ่อเทรดได้เงินตัวเองนะครับอาจจะลองไปใช้ตัวของ โบรก Market for You ก็ได้อาจอาจจะเป็น เอ่อเป็นบัญชีรอหรือบัญชีที่เอ่อเขามีบัญชีที่เป็นเอ่อศูนย์ pip อยู่เนาะก็คือ spread ศูนย์ spread ศูนย์นะครับยังไงเราไปเลือกใช้ได้นะครับซึ่ง ก็อย่างที่เห็นครับ setup นี้ เป็นลักษณะที่ผมจะเรียกมันว่า follow external เนาะโอเคนะครับวันนี้ก็มายกตัวอย่างในส่วนของ follow external ไว้ประมาณนี้เนาะส่วนคลิปถัดไปนะครับ คลิปถัดไปผมจะมา recap ในแต่ละวันนะครับว่า ถ้าเป็นออเดอร์ไหนที่ผมเข้าออเดอร์ผมก็จะมา recap ให้ทุกคนได้ดูแบบเออได้ได้ดูกันแบบนี้ ประจำเสมอเสมอนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทาง Market for You นะครับที่เป็นสปอนเซอร์หลักเขาให้กับผมได้ได้ได้ทำคลิปดีๆทางนี้ออกมาเอ่อสำหรับใครนะครับที่ เอ่อยังไม่มีหน้าเทรดที่เป็นของตัวเองเนาะแล้วก็ยังวน loop อยู่ก็สามารถทักเข้ามาหาทักเข้ามาที่เพจ ผมได้นะครับผมมีเปิดรับสมัครนักเรียนสำหรับใครที่อยากจะเทรดตามระบบแบบเดียวกับผมนี้เพราะของผมเองต้องบอกก่อนว่า ระบบผม ผมใช้ในเรื่องของตัวเลขเป็นหลัก ผมจะไม่ได้ใช้ในเรื่องของคือผมผมเป็นสายที่ เออเก็บเป็นตัวเลขแล้วมีเปอร์เซ็นต์บอก โอโอกาสการเกิดแล้วทำไมเหตุผลที่ ผมถึงเลือกวางตำแหน่งนี้หรือวางตำแหน่งนี้ได้เพราะอะไรเพราะ สิ่งที่ผมทำมาที่เป็นสถิติผมสามารถตอบคำถามได้ว่าทำไมผมถึงวางตรงนี้ได้เนาะนะครับโอเคงั้นวันนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ